EZT 111 นะคะของสายการบิน Easy Airline เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาแล้วนะคะซึ่งที่นี่ค่ะไร้เครื่องบินพาณิชย์นั้นมานานกว่า 3 ปีทำให้สนามบินนั้นแทบจะกลายเป็นสนามบินร้างนะคะแต่ว่าวันนี้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งค่ะขณะเดียวกันในส่วนของผู้บริหารของสายการบิน Easy Airline ยอมรับนะคะว่า 3 เดือนแรกนั้นอาจจะยังไม่คุ้มทุนแต่ว่าหากมีการเพิ่มความถี่ในการใช้บริการมากขึ้นก็อาจจะได้กำไรในที่สุดไปดูภาพบรรยากาศของการลงเครื่องกันค่ะ กว่า 3 ปีที่สนามบินเบตงจังหวัดยะลาไร้สายการบินเชิงพาณิชย์มาร่อนลงจอดนะคะแต่ว่าวันนี้สายการบิน Easy Airline เที่ยวบิน EZT 111 เส้นทางหาดใหญ่เบตงกลับมาแตะรันเวย์ของสนามบินอีกครั้งในเที่ยวบินประถมฤกษ์ค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมต้อนรับการกลับมาเปิดทำการบินเชิงพาณิชย์อีกครั้งของสนามบินนะคะซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในสนามบินเบตงอย่างเข้มข้นนะคะพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารชุดแรกที่โดยสารมากับสายการบิน Easy Airline ในวันนี้ค่ะ รักษาการผู้อำนวยการการท่าอากาศยานนานาชาติเบตงย้ำว่าแม้ว่าสนามบินนั้นจะห่างหายจากการให้บริการเชิงพาณิชย์มานานแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาได้รับการดูแลอย่างเข้มข้นทั้งการรักษาความปลอดภัยการซักซ้อมการให้บริการของเจ้าหน้าที่และการดูแลสนามบินให้เป็นไปตามมาตรฐานค่ะโดยเชื่อว่าการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งจะเป็นโอกาสของคนในพื้นที่โดยเฉพาะการดึงดูดลูกค้าจากประเทศมาเลเซียให้มาร่วมใช้บริการเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ช่วยการประชาสัมพันธ์นะคะให้นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติหรือชาวมาเลนะคะ ให้เขารับทราบข้อมูลว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีสายการบิน Easy Airlines แล้วก็เรามีเที่ยวบินทำการบินจากเบตงไปหาดใหญ่หาดใหญ่มาเบตงนะคะให้เขาคนที่สนใจค่ะเดินทางโดยระยะสั้นๆโดยไม่ต้องขับรถไปเองค่ะเพราะว่ามันใช้ระยะมันหลายชั่วโมงด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้นายธานีธราภาคกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็มแลนดัชจำกัดเปิดเผยว่าหลัง Easy Airline ได้ทำการตลาดเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเบตงเพิ่มมากขึ้นนะคะและคนในพื้นที่ก็ต้องการที่จะเดินทางในเวลาที่รวดเร็วขึ้นแทนการขับรถผ่านหุบเขาอันคดเคี้ยวนานเกือบ4ชั่วโมงให้เหลือเพียงชั่วโมงเดียวรวมถึงศักยภาพของสนามบินเบตงซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติที่สวยงามนะคะทางบริษัทจึงเปิดเส้นทางนี้ค่ะ โดยเส้นทางหาดใหญ่เบตงระยะทางทั้งหมดนั้น 152 กิโลเมตรนะคะถือว่าเป็นเที่ยวบินสั้นที่สุดในไทยค่ะซึ่งในระยะแรกจะทำการบินเฉพาะวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากโดยมีราคาเริ่มต้นที่ 3,100 บาทต่อเที่ยวค่ะซึ่งขณะนี้ลด 50% นะคะโดยทางบริษัทนั้นจะใช้เครื่องบินเซลนาแกรนคาราวานไม่เกิน 12 ที่นั่งมาให้บริการค่ะ ทั้งนี้สนามบินเบตงก่อสร้างด้วยงบประมาณกว่า 1,900 ล้านบาทนะคะก่อสร้างแล้วเสร็จมาตั้งแต่ปี 2563 และมีความพยายามทำการบินเชิงพาณิชย์โดยสายการบินนกแอร์เปิดให้บริการครั้งแรกในเส้นทางกรุงเทพเบตงเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2565 แต่ว่าเปิดบินเที่ยวปฐมฤกษ์ได้เพียงเที่ยวเดียวเท่านั้นก็ต้องหยุดให้บริการและมีความพยายามเปิดรอบ 2 แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าบริษัทเอกชนขาดทุนและจำนวนผู้โดยสารมีน้อยนะคะการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งจึงเหมือนการคืนชีพของสนามบินเบตงที่ร้างการให้บริการเชิงพาณิชย์มานานท่ามกลางความคาดหวังของหลายคนค่ะ สำหรับการบินมาที่สนามบินเบตงวันนี้แม้ว่าวิสัยทัศน์นั้นอาจจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าหมอกหนาแต่ว่าในส่วนของนักบินนั้นก็สามารถทำการบินได้อย่างปลอดภัยนะคะขณะเดียวกันในส่วนของผู้บริหารของสายการบิน Easy Airlines บอกว่าหากเที่ยวบินนี้นะคะประสบความสำเร็จก็มีโอกาสที่จะขยายในเส้นทางอื่นโดยเฉพาะเส้นทางเบตงสุราษฎร์ธานีหรือว่าเบตงภูเก็ตค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากเบตงค่ะ